พี่น้องเอ้ย คิดน้ำลูกเธอนี่คือเอาแต่ใจตน มันสิเป็นประกันใดเมื่อรุ่นภายนาละพิสมัย
เสด็จพี่ สิไปคิดให้หยังน้ำลูกเฮานั่นน่ะ แสนเกษมถึงสิเกเรเอาแต่ใจไปบ้าง แต่กับฟังความผิดสมัยอยู่ดอกเดี๋ยวน้องน่ะสิคอยบอกคอยสอนลูกเอาดอก แต่ว่าตอนนี้นั้น ลูกเข้าไปใส่นะเสด็จพี่ ตั้งแต่มื้อนั้นพระท่านได้เห็นหน้าจักเทื่อเลย
แสนทวี
เด็ดพ่อเด็ดแม่เพคะ มือใดเด็ดพ่อเด็ดแม่น่ะจะจัดงานอภิเษกสมรสให้ศรีวิมลกับเด็ดพี่จักเถื่อเราไปคะหม่อมฉันท่าโดนแล้วนะเพคะเด็ดแม่
อีกพอโดนดอกลูกถ้าอีกจักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้แต่งสมใจแล้วละ
แสนทวีลูกเอ้ย พี่ชายของเจ้าน่ะไปใส่ละฮะ เอ๊ะนั่น
เสด็จพี่ แสนเกษม แสนเกษมเป็นอย่างคือถือดาบขึ้นมาท่องพระลงแบบนี้ล่ะเพคะ
แสนเกษม ถือพระขันดงดาบเข้าสู่พระโลงหลวงเนี่ย มันบ่แมนเหตุแมนคองได้โลก ว่างดาบเราเขามาหาพ่อหาแม่
แม่ละลูกแสนเกษม นี่ลูกคิดอีหยังอยู่ ยังได้ถือดาบขึ้นมาท่องพระโลงแบบนี้
เสด็จพ่อ
แม่ว่ามันบ่หมอบ่ควร วางดาบแล้วแล้วก็เข้ามาหาพ่อกับแม่ซะลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ วันนี้ลูกมีเรื่องมากราบทูลพะยะค่ะ
มีเรื่องอีหยังกันละแสนเกษม
ทูลละอองสองเจ้าพระบิดาองค์พ่อ อีกทั้งชลเนตรแก้วมันดาไทยทีสูง เดี๋ยวนี้ลูกอยากได้เป็นไงในนคร
อ้าว
อยากเป็นองค์กษัตริย์ นั่งแท่นพระองค์เจ้าพะยะค่ะ
อ้าว
บัดสม แสนเกษม
ตัวแบบนั้นล่ะลูกคะ
เจ้าแบบเจ้าว่าแบบนี้ได้จังไหนฮะ อ๋อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยฮะ สิมาขอราชบัลลังก์ได้จังไหนผู้ใดบัลลังก์สมองเจ้า
เรียนเสด็จพี่คอยเบาคอยจากกัน แสนเกษม แม่ว่าเจ้าทำมาถูกต้องเด้อลูก คิดดีๆคิดให้มันทีถ่วนก่อนก่อนสิทำให้อย่างลงไป วางดาบลงซะลูก
เสด็จแม่ นี่คิดดีแล้วจังได้มาทูลขอ ขั้นเสด็จพ่อ ก็ต้องชิงมาลั่งไปอะค่ะ
สิไปชิงบัลลังก์จังไหนปะเนี่ย
ป้าโท บักแสนเกษม อ๋อบ่คิดบ่ฝันเลย ว่าสิดีๆในคำปากนี่ออกมาจากปากของเจ้า
ว่าต้องพูดมากไปอะค่ะจังใดมือนี่ ก็ต้องมีคนตายไปอะค่ะ เสด็จพ่อ
เสด็จพี่
ป้าโท
เข้ามาเลยไปอะค่ะ
แสนทวีห้ามน้องไหมลูก
บักแสนเกษม มึงมองแบบนี้
เสด็จพี่
แสนเกษม
เสด็จพี่เสียนี่อย่างเนี่ย
เจ้าอย่ายุ่ง
บักลูกบ่บักดีมึงเข้ามาเลยเว้ยเอ้า
อย่า อย่าขาดกัน
เอ้ย แสนเกษมเอ้า
เสด็จพี่
เฮ้ย แสนเกษม
อย่านะเพคะ นี่เสด็จพี่กำลังสิขาลูกของเขา เสด็จพี่สิขาลูกในโลกข้อเลยเพคะ แสนเกษม นี่ ตั้งสติให้ดีๆก่อนสิได้บ่ลูกฮะ นี่เจ้าทำอีหยังลงไปเจ้าหัวบ่ เอาล่ะ แม่สิบ่ถือโทษโกรธเครื่อง แต่ว่า ให้เจ้าตั้งสติใหม่ ไปตึกตองให้มันดีแล้วขอไปขออภัยโทษจากพ่อของเจ้าซะลูก เสด็จพี่ เสด็จพี่อภัยโทษให้ลูกนะเพคะ
เอาล่ะพี่สมัย พี่สิยกโทษให้กับแสนเกษมในเทือนี้ก็ได้ แต่ว่าแสนเกษม นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป ห้ามเจ้าคิดบัลลังก์จากพ่ออีก สิวิมล
ได้ยินบ่แล้วลูก
ทั้ง
ไป
พามันไปใส่กับไป
เกษม พ่อของเจ้ายกโทษให้แล้วไปลูก ไปพักไปตั้งสติสงบสติอารมณ์ให้
มันเฮ็ดอย่างบ่คิดเนี่ยนะฮะ
เสร็จแม่ไม่ต้อง
มันดีๆก่อน
แสนทวี
ยุ่งพะยะค่ะ
เอา
ในเมื่อมึงว่าให้มึงกัดตาย
แสนเกษม เสด็จพี่
เสด็จพ่อ
แสนเกษม
แสน
ผมฉัน
นี่เจ้า
เกษม
ไม่ได้ตั้ง
เห็นอย่างเนี่ยฮะ
ผมฉันไม่ได้ตั้งใจพะยะค่ะ ผมฉันบ่เกี่ยว
เสด็จพี่
ผมฉันบ่เกี่ยวผมฉันบ่เกี่ยวนะพะยะค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เป็นจังไหนนะแม่คะ
อีกสมัย
โธ่ ปัญหาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย แสนเกษม กลับมาก่อนลูก
สมัย ที่บ่คิดบ่ฝันเลยว่า แสนเกษมสิทำกับพี่ไปได้แบบนี้
เสด็จพี่ สงสัยเวรกรรมมันจะตามเอามาทันแล้วล่ะ
อมาตย์อัศนัย
เสียงพญาจิตตลาด เสด็จพี่
พวกเจ้าทั้งสองยังจำเราได้อยู่บ่ฮะ
พยา พญาจิตราช ท่านบ่ยังตายหรือ
เรายังบ่ตายเว้ย เป็นจะไหนฮะ ตอนนี้กรรมมันคงสนองพวกเจ้าแล้ว สิ่งที่พวกเจ้ากระทำในมือนั้น มือนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสนองพวกเจ้าแล้ว แม่นบ่
พระองค์พระยาค่ะ ในเดือนนี้ กรรมคงตามท่านสนองหม่อมฉันแล้ว
ได้ล่ะ ทหาร ทหาร
เสด็จพี่ไหมคะ
มาเป็นทหารให้ดูเนี่ย แนมไปพอเห็นผู้ใดจะคนเลย
พะยะค่ะ
โอ้ย
จับไอ้อำมาตย์อัศนัยไว้หามให้มันหลบหนีเป็นอันขาด
รับด้วยเก้า
เมื่อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องสะสาง
โอ้ยอำมาตย์เย็นเอ้ยอย่าจับผู้ขาดหรอ
โอ้ ตั้งแต่เราเดินทางออกจากเมืองนี้ ถูกไอ้จอมกบฏ เราบอกว่าคิดว่าทหารน้องรักของเรามือนี้จะกลายเป็นหมูป่า
วาย
อ้าว อันนี้ ทหาร
พะยะค่ะ
อันนี้คือผู้ใดเนี่ย ไผเนี่ย
เป็นยังครับวันนี้
โอ้ ทหารไม่ได้ซ้อมมานำกัน
เดี๋ยวปีหน้าผมจะขึ้นล่ำนำ
เออ เจ้าเป็นไผ
ว่า เอา สอบมานำกันยังจำกันบ่ได้อยู่บ่ไหมคะเสด็จพี่ สุภรัตน์เดี๋ยวไหมคะ จังใดยังไปน้ำทหารอาจหลาดจังสันไหมคะ
สุปลักษ์
สุภรัตน์ เมียของเสด็จพี่อัน นี่ เด็กสาวที่ยืนอยู่ตรงนี้คือลูกสาวของเฮาเองไหมคะสอยสุดาจังใดไหมคะ
ต่อยสุดาลูกของพ่อ เอา แล้ว พวกเจ้า ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน
แม่นละไหมคะเสด็จพี่เรื่องมันยาวไหมคะคือว่าในตอนนั้นน่ะเฮาแพ้สงครามขอเป็นบอก สุภราชเลพาลูกสาวของเฮาน่ะหนีไปทางแม่น้ำแล้วเอาลูกสาวของเฮาน่ะลอยแพไปตามน้ำโชคดีที่มีเศรษฐีเพิ่นได้เลี้ยงไว้เพคะ จังได้มีชีวิตรอสุมือนี้
แล้วพวกเจ้าไปพบกันอยู่ไส
ไปพบไปพอกันอยู่ตำหนักล่างเพิ่นจับไปขังคุกไว้จังใดเพคะเสด็จพี่คนที่จับขังคุกไว้บ่แม่นอื่นไกลเพคะ อำมาตย์อาสนัยเพคะเสด็จพี่
มอแมนพะยะค่ะอำมาตย์เย็นพะยะค่ะ
เอา แม่มันเนี่ย
บอกคอยบอกเจ้านี่นะไปจับอ่ะ
จัดการจังใดดี
เดี๋ยว มันมีสนมขึ้นมาจากโตบ่ล่ะ ปึ้ง ว้าย นี่แล้วกันหนาวไหม แจ็ค ตรง เอามา ทหาร <laughs> เด็ดนามูยูมูยูมาแบบนี้จะต้องเป็นทหารอย่างแน่นอนเลย ไป เอา ลงโทษมาเลย จัดการไอ้อำมาตย์สนัย พร้อมทั้งเมียของมันเนี่ยเรามอบอำนาจให้แกเจ้า เอาไม้ถือไม้ให้มันเบิ่งมันจะว่าอย่าง
ปาดหนาโมดเนี่ย
รับด้วยเก้าทำไม รับด้วยเก้าพยาค่ะก่อน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เออ เจ้าอยากเห็นหยังเจ้าเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เนี่ย
อ่ามึงเอ้ยกูบอกให้ขาเขาบ่แม่นให้หยอกเขา มึงก็บอกทางปลายมันน่ะแทงมึงจะเอาส่วนมาหยอกเขาเห็นหยัง
ย่านตายพระเจ้าค่ะ
ย่านเขาตายตี
พระเจ้าค่ะ
นี่ว่ามันย่านเจ้าของตายเองอ่ะ โอ้ย ยิ้มออกแต่ละเทียนี่ผู้สาวล่มทวนเลย อย่าเป็นยุติมึงอ่ะมึงเป็นบ่
บ่ครับ
ฮะ กูบ่เสียดอกกันลักษณะนี่ แต่กูว่ากูแม่นก็มึงกูยังเป็นอยู่อ่ะ แกงเจ้าของมันจะบ่เครียด ทหาร ไปอีกล่ะ โอ้สนมคนนั้นนี่เองขึ้นมามาใส่อยู่ทั้งพี่ก็ได้ลูก ขึ้นมาใส่อยู่ทั้งพี่ เอาใส่บาทเนี่ย ใส่
เบิ่งนมมันเนี่ยนะ
พระองค์ไม่ยะค่ะ
เสียสันไหนมันคืองุ่มยังล่างลางสัน
อัน นมมันคืออยู่ต่ำแต่พะยะค่ะ
เออ นมโหลดต่ำตัวนี่ โอ้ <laughs> เร็วๆ อย่าว่าสนมเมืองนี้เป็นทหารเก่าเด้อ มา <laughs> เป็นอย่างไร เป็นอย่าง กูบ่อยู่สามสิบปีนี่เมียงนี่ มันนี่สายพันธุ์ใดแน่นี่กูถามเนี่ย มาหลายสายพันธุ์ปานโควิดแท้ โอ้ มึงก้างมึงแม่สูก้างมันออกเนี่ย อ้าว เราสิจัดงานอภิเษกสมรสให้เจ้าพร้อมทั้งทหารเห็นบ่มึงซื้อทหารหยังบ้าเนี่ย ทหารหยัง
ทหารโนดครับ
เออทหารโนด พวกสูทั้งสองจะต้องเอากัน มา หัวหยัง
ใส่เอากันกับไผ่
มีปัญหาอย่างนี้ ถามด้วยนี่ ถามด้วยนี่มึงเสกเขาจัดการกันแบบใดไป
ตรมเตรงมะเร็งมะเร็งมะเร็งมัง ตรม ต้องว่าภาษานี่
เออ
ตรมเตรงเตรงกำกำจับจับ อาแม่มึงตี
มันแปลว่าอีหยัง
แม่มาอยากฉันบ้านมึง เป็นบ้านกู บ้านมึง
บ้านฉันว่าบ้านหนูเว้าลาวแหม
เอาแล้ว ผู้ใดเป็นผู้อ่อนมาเต้นกูอยากรู้จัก ฮะ คือบ่ขัดแน่
กูต่อยหางเจียงมันหายากเอาโลด
เอาซ้ำต้อยสิ โอ้ซ้ำพ่อหนาเราคือกัน สรุปว่าจะไรนี่
เอาสรุปแล้วก็จบเรื่องแล้วเด้นี่
จบแล้วติ
จบแล้วคนทำผิดได้รับกรรมแล้ว
เอาคือบ่เล่นตามเรื่องตามเล่าไปมัน
เอาเล่นตามเรื่องตามเล่าอย่างมันบ่มีหวึงขึ้นมาน่ะมันก็เล่นตามเรื่องบ่ได้แล้วมันซ้อมกันมามันจะต้องมีหวึงเด้
เอามึงไปใส่บัดนี่
เอาจังหวะนี่เราพักกันไปใส่สันพักกันนั่งอยู่ใส่บ่เบิ่งเอากัน
เอาค่อยไปขี่ ปกติฉากนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับข่อยเลยฉากสุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้มีข่อยตั้งทีแรก
บึงไปใส่บึงไปใส่ปกติฉากนี่บึงต้องออกมาลงโทษตั้ม
เออ
เออบึงก็สิบอกว่าตั้มมีเมียอยู่อุดรผู้หนึ่งมีเมียอยู่ชัยภูมิผู้หนึ่ง
นี่
อ่ามีเมียอยู่ อีหยังล่ะผู้หนึ่ง
ว่าแยกแยก
โอเคเดี๋ยวข่อยจัดการให้ตั้ม
เออ นั่นละมันยังสิจบเรื่องได้
นี่ อ่ำยังเกาะซื้อยัง
อัศนัย
นี่อัศนัย ปากกางเกงใน
<laughs>
เป็นจังไหนเต้นกำน้ำสนองไป
เออ
มึงท่วงมันลังเข้ามาแม่นบ่ บัดนี้ลูกก็สิขามึง
ครับ ครับ
เอาบัลลังก์กับมึง
ครับ
กูถามมึงในอำมาตย์
ที่ถามอย่างครับ
มือมึงไปขอนแก่นน่ะมึงไปหยัง ฮะ มึงก็ไปเบิดมือเบิดขึ้นคักแท้
อย่าป่าเขาสิฮู
หูมาหยัง เขาทานี่ฮะ
ก็พามึงไปหาเมียมึงอะดิ
มาแม่ง ล่าสุดนี่
บอ
กูมาถาเบอร์กันอยู่นี่ก็บ่เห็น ย่านกูเบอร์กันหนีไปขอนแก่นบ่หรือจังไหน
โอ้ยมันมีธุระจำเป็น
กูมาเมื่อนี้สิไปหอดนครพนมพุ่น โอ้ ยังโหยังมึงใจว่าอย่างชุดสีน้ำเงินมึงมามึงตัดชุดไหมล่ะมึงสีสวยเหรอ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันไหนเพคะ
มึงเบามาทั้งหมดนี่มันอยู่อ้อมกูหมดเลยดิเนี่ย
เอายายบึงไม่ได้วางสิติ
บอ
เขาวางได้ขนาด
มันไม่เกี่ยวอย่างก็ไปขอนแก่นไปนครพนมไปไสก็ไปเขาไปรถไปอย่าง
เอามามันเขาไปคลินิก เห็นเขาเช็คอินอยู่คลินิกคือกัน
มันจะไปคลินิกคลินิกใด
ว่าสิไปอะตอมย้อนละ
นั่นเห็นว่า กูถามมึงดู คลินิกก็เปิดร้านหาทุ่มหกทุ่มมาได้ตี
โอ้ยเขาเฮ็ดโอที
มึงแกมา บ่เห็นนะว่ากูเห็นมึงไปกินเขาเข้าไปนะ
ไม่ได้ไปกินด้วยล่ะ
เห็นพอด กูซุ่มมึงอยู่ในตาอีนึงอยู่
พี่แจก
ซุ่มบางวัน
ไม่ได้ไปจักเทีย
ไปอยู่ขอนแก่นนั่น
โบแมน
บ้านเมื่อก่อนนี่
โบแมน
แมน
ที่บอกว่าผู้ใด
ผู้ใด
ใช่
ฮะ
ไปสิใช่
นี่ มันละ มันตัว ไว้ก็ไว้ตัวได้บ่บูเงิน มัน อ่ะ ไปเตะละถอเอา
ได้ ได้ไปค่าสมรส
อ๋อ หน้าด้านหน้าทนรอกูตีลังกาจะว่าเก็บขี้เงิน